อรุณสวัสดิ์ครับผมชาว Save Money Edition นะครับผมขับรถจากลำพูนมากรุงเทพมาถึงเมื่อคืน 2 ทุ่มกว่าจะได้นอนก็เกือบเที่ยงคืนนะครับผมก็มาพักที่โรงแรมสยามเมสนะครับผม ก็เป็นโรงแรมสไตล์ โฮสเทลนะครับผมเช้าวันนี้ก็เลยตื่นขึ้นมาแบบงัวเงียมาหาอะไรทาน โรงแรมนี้มีอาหารเช้าบริการฟรีนะให้กับแขกที่มาพักนะ ก็อันนี้ก็เป็นขนมปังปิ้งนะครับผมมีแยมสตรอเบอรี่มีแยมส้มด้วยนะครับผม มีไข่ไก่เอาไว้ให้เราได้ปรุงเองนะครับผมที่นี่บริการแบบ DIY นะฮะ Do it yourself นะครับผม ก็มีตู้เย็นเอาไว้ให้เราซื้ออะไรข้างนอกมาแช่ได้นะครับผม นี่ผมก็ทำไข่ดาวนะครับผม ทำออมเล็ตนะฮะหลายคนก็ รังสรรค์เมนูไข่ได้หลายเมนูเลยนะแต่ทางโรงแรมเขาก็จะมีเครื่องปรุงอะไรมาให้เรานะครับผม มีข้าวผัดนะฮะ ก็แม่บ้านก็จะมีข้าวผัดมาให้นะฮะมี อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะฮะวางไว้ที่เคาน์เตอร์นะฮะเราก็สามารถเดินมา ทำได้เองเลยนะครับผมมีผลไม้มีแตงโมมีเครื่องดื่มมีกาแฟ โอวัลตินชานะครับผม บรรยากาศข้างนอกก็ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีเช้าวันพฤหัสนะฮะอากาศก็ เย็นๆนะครับผม ก็ยังไม่มีใครตื่นมาเท่าที่ ควรนะครับผมเพราะว่าน่าจะ hang out กันเพราะว่าเมื่อคืนผมมาเช็คอิน มีคนมา hang out กันที่ห้องอาหารเยอะเลยนะครับผม ก็เช้านี้ก็อาจจะยังไม่มีใครตื่นมานะฮะก็ตรงนี้มีลานจอดรถให้กับแขกที่มาพักด้วยนะครับผม ก็มีลานจอดรถใต้อาคารนะครับผมได้ น่าประมาณสัก10คันนะฮะ ขวามือเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินนะฮะข้างหน้าก็คือที่ ทานอาหารนะฮะ ก็อันนี้เป็นประตู เข้าพักสำหรับแขกที่มีคีย์การ์ดก็สามารถสแกนคีย์การ์ดเข้าไปได้เลยนะครับผมมีลิฟต์ด้วยนะฮะ มีทั้งหมดอยู่4ชั้นนะครับผม ก็ใครที่อยู่ชั้นบนๆก็สามารถขึ้นลิฟต์ได้นะฮะบรรยากาศห้องอาหารก็จะ สบายๆนะครับผม Open Air นะครับผม มีที่นั่ง โต๊ะเก้าอี้นะฮะสามารถมานั่งทานอาหารเรื่อยๆทานกาแฟคุยกันอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าบรรยากาศของที่นี่ก็คล้ายๆ เหมือนผมอยู่หอพักในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่สมัยผมเรียนมหาลัยผม อยู่หอในมอเนาะ ก็จะเป็นหอพักที่มีเพื่อนๆมีในห้องพักก็จะเป็นเตียง อย่างผมนอนเนี่ยเป็น นอนห้องรวมนะครับผมมี4เตียงข้างในนะฮะมีเตียง2ชั้น 2เตียงนะครับผม ชั้นบนชั้นล่างผมนอนชั้นล่างนะฮะแต่เดี๋ยวผมถ่ายทำ ภาพบรรยากาศนะฮะบริเวณ ชั้นล่างนะฮะที่เรานั่งทานอาหารกันให้ดูก่อนนะครับผมบรรยากาศร่มรื่นนะครับมี รั้วต้นไม้เขียวขจีนะครับผม ใครที่ตื่นเช้าๆก็จะได้บรรยากาศ ประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าสายๆคนก็จะเริ่มลงมาทานข้าวกันแล้วนะครับอาจจะวุ่นวายนิดนึงแต่ถ้าใครตื่นเช้าก็ชอบเลยนะครับผม การตกแต่งผมรู้สึกว่าโอ้เขา พิถีพิถันดีนะฮะมีของตกแต่งสวยงามนะครับผม ใช้ได้เลยนะครับผม อาคารนี้มีทั้งหมด4ชั้นนะครับผม ก็ใครที่อยู่ชั้นบนสุดก็สามารถขึ้นลิฟต์ได้เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนกันนะครับผมบรรยากาศทางเดินก็จะ feel ก็จะคล้ายๆเราอยู่หอพักเนาะ แต่ละห้องที่มีประตูเข้าก็จะมี เตียงนอนอยู่ข้างในประมาณ4เตียงบางห้องก็8เตียงนะฮะแต่ผมเลือก ห้องที่มี4เตียงนะครับผม อย่างเมื่อคืนก็มีคนพักด้วยกันกับห้องผมประมาณ3คนนะฮะ ผมอยู่เตียงข้างล่างนี่บรรยากาศภายในห้องน้ำรวมนะครับผมก็จะ ด้านขวาก็จะเป็น ห้องอาบน้ำนะมี shower มีประมาณ5ห้องนะครับผมมีน้ำอุ่น นะฮะ ด้านซ้ายก็จะเป็น ห้องส้วมนะครับผม ครับ ก็จะมีโซนกระจกเอาไว้ส่อง แต่งหน้าแต่งตัวนะฮะมี ที่รีดผ้าด้วยนะฮะบริการมี ดรายเป่าผมด้วยนะครับผม ข้างนอกระเบียงก็จะมี ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญนะครับผมไว้บริการแขกที่มาพัก นะฮะบางคนอยู่เป็นสัปดาห์เป็นเดือนเนาะ ก็จะมีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญบริการซักผ้า50บาท อบผ้า40บาทเนี่ยฮะก็ มาหยอดเหรียญใช้ได้ภายในห้องพักผมก็จะเนี่ยฮะผมนอนเมื่อคืนผมนอนเตียง ข้างล่างเนี่ยนะฮะก็ขวามือก็จะมี ที่เสียบปลั๊กไฟนะฮะชาร์จแบตมีหลอดไฟเล็กๆเอาไว้อ่านหนังสือนะฮะมีหมอน มีผ้าห่มนะฮะ ก็อันนี้สภาพที่นอนผมข้างบนก็ น่าจะเป็นชาวจีนนะเมื่อคืนเห็นแกทักทายผมอยู่ นะฮะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ในห้องพักนะครับผมนี่ทางเดิน นะครับผมด้านขวามือก็เป็นทีวีลาวใครที่อยากจะดูทีวีก็มาสามารถมาดูทีวีได้นะครับผม นี่ก็ลงลิฟต์นะฮะแต่ผม ขี้เกียจรอเนาะลงบันไดดีกว่านะครับผม พอดีผมอยู่ชั้น2นะครับผม ก็สามารถเดินลงบันไดง่ายดีออกกำลังกายด้วยนะครับผม ด้านหน้าโรงแรมก็จะติด ซอยสันตินะครับผม ก็ไม่ไกลจากถนนรัชดาภิเษกนะครับผม เช็คอินเวลาบ่าย2เช็คเอาท์เวลาเที่ยงนะครับผมสำหรับใครที่นำรถยนต์ส่วนตัวมาก็ถ้าพักห้องเดี่ยวก็ไม่มีค่าจอดนะครับผมแต่ผมพักห้องรวมเนาะ4คน4เตียง ก็อาจจะคิดค่าจอด100บาทต่อคันต่อคืนนะครับผม อันนี้บรรยากาศข้างนอกนะครับผม ผมจอดอยู่ข้างใต้อาคารนะครับผมก็ มีค่าจอดรถ100บาทต่อคันต่อ1คืนนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าเรานอนห้องแบบเป็นเตียงรวมเนาะ แต่ถ้าใครนอนเตียง เขาเรียกว่าอะไรห้องเดี่ยวห้องส่วนตัวก็ไม่มีแต่ว่าราคาก็จะสูงนิดนึง คืนหนึ่งประมาณ1,000 กว่าบาท เดินมานิดนึงก็จะเจอเซเว่นนะครับผมใครที่หิวหิวหรือว่าอยากซื้อของก็สามารถเดินมาเซเว่นได้ไม่ไกลนะฮะ100 เมตร หรือจะเป็นท็อปมาร์เก็ตก็ได้นะฮะ หรือหน้าปากซอยก็จะมีแมคโดนัลล์นะครับผม McDonald Drive Thru นะฮะ นี่เลยนะฮะเดินมาไม่ไกลก็จะเจอถนนรัชดาภิเษก อันนี้ที่ทำงานของผมนะฮะเมืองไทยประกันชีวิต ก็สามารถที่จะ เดินออกมาที่ถนนรัชดาภิเษกได้นะครับผม โรงแรม มาถึงปากซอยน่าจะประมาณ 400 เมตรถึง 500 เมตรนะฮะ เดินก็ อาจจะ มี เหนื่อยนิดนึง แต่ผมรู้สึกว่าเดินสบายๆนะมาเช้ามันอากาศมันเย็น วันนี้ผมจะใช้บริการของ MRT นะก็สามารถเดินมาที่ MRT สุทธิสารได้นะครับผมก็ ลงไป รถไฟ MRT ได้เลยนะอันนี้ผม ดูแผนที่ใน Google Map นะครับผมก็สยามเมสโฮสเทลนะฮะ ก็อยู่ถนนอินทามระ 45 นะฮะ ก็สามารถเดิน จากโรงแรมนะฮะมาทางด้านขวามือซอยสันตินะฮะ ก็จะมาออกถนนรัชดาภิเษกตรงนี้นะฮะ จะมีแมคโดนัลล์อยู่ที่ปากซอยด้วยนะครับผม ก็ใครที่สนใจมากรุงเทพคนเดียวนะฮะพักห้อง ใหญ่ๆ แพงๆ ก็จะเปลืองตังค์หน่อยเนาะ ก็ที่นี่ก็ราคาไม่แพงนะฮะ คืนหนึ่ง350 บาทต่อคนนะครับผม แต่ถ้าใครจองผ่าน Traveloka ก็จะได้ราคาถูกกว่านะฮะ อย่างเมื่อคืนผมลองกด Traveloka ก็อยู่ที่คืนละประมาณ 200 กว่าบาทนะครับผม ก็ใครที่สนใจมากรุงเทพนะครับผมก็มาพักได้นะครับ